สาม วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเมนูเด็ดของทางร้านกันก็คือกาแฟมะพร้าวนะครับเริ่มต้นเลยก็คือเราต้องเตรียมกาแฟครับ กาแฟมะพร้าวก็คือใช้กาแฟในส่วนของการ ปาดเรียบก็คือเมนูเย็นทั่วไปนะครับ ก็นำกาแฟเบาๆครับ เราจะได้หน้าปาดเรียบแบบนี้มานะครับก็กดกาแฟไว้ กด กาแฟรอแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนเราก็มาเตรียมน้ำมะพร้าวกันนะครับ ได้น้ำมะพร้าวมาแล้วครับ เราต้องการน้ำมะพร้าว300 ซีซีครับ ซึ่งได้พอดีเลย เทคนิคหนึ่งนะครับที่เราจะใช้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเพิ่มรสชาติความอร่อยเนาะเราจะใช้น้ำผึ้งครับวนไปรอบแก้ว นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราทำเพื่ออะไรนะครับ ตัวน้ำผึ้งเองเนี่ยนะครับเวลาเขาเจอน้ำแข็งแล้วเขาจะแข็งตัวนะครับเซตเป็นแข็งตัวอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ กาแฟก็เสร็จแล้วครับเราก็ได้น้ำกาแฟมาซึ่งเป็น กาแฟที่มีคุณภาพเลยนะครับเห็นไหมครับดูครีมม่าของกาแฟเหลืองฉ่ำเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตัวนี้ลงไปให้ได้18 ออนซ์ก่อนนะครับ น้ำมะพร้าวเห็นไหมครับสวยไหม นะครับตอนนี้เราใส่น้ำมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวเองเขาโดนแช่เย็นอยู่นะครับก็เลยทำให้ จุดปะของเราที่เราทำให้เป็นไฮไลท์ไว้เนี่ยยังไม่เคลื่อนไหวนะครับทีนี้เราจะมาเติมกาแฟกันครับ กาแฟมันมีความร้อนเห็นไหมครับ เราก็เติมลงไป นะครับ เอาละครับน้ำผึ้งพอเจอความร้อนแล้วเริ่มขยายตัวแล้วนะครับ ของเรานะเราจะเสิร์ฟพร้อมโดมใหญ่นะครับ สวยไหมครับ เมื่อเราได้ที่แล้วครับก็ผสมกาแฟกับน้ำมะพร้าวอีกนิดนึงครับ เพื่อเพิ่มการไหลเวียนเห็นไหมครับน้ำผึ้งเริ่มไหลแล้วนะครับถ้าเรามองดีๆน้ำผึ้งเริ่มไหลแล้วเพราะว่าความร้อนจาก กาแฟไงครับ เสร็จแล้วครับเราได้เมนูกาแฟมะพร้าว สำหรับเช้านี้คุณสดชื่นหรือยัง บาย